ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สำหรับรายงาน แลนด์บริดจ์ฉบับนี้ครับท่านประธานยังมีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และความชัดเจนอีกมากมาย ถ้าจะอ่านดูในรายงานฉบับนี้เพียงอย่างเดียวเปิดไปที่หน้าฉอชิงข้อสองครับ อาจจะสามารถลดเวลาและระยะทางการขนส่งซึ่งจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอันนี้ประการที่หนึ่ง ไปดูที่หน้าห้าสิบสองถึงหน้าห้าสิบเจ็ดมีคำถามจากเอกชนมากมายถึงยี่สิบห้าข้อและโดยสรุปว่ายังไม่มีความชัดเจนและต้องการการศึกษามากขึ้นมากอีกอันนี้แค่ดูจากรายงานฉบับนี้เองก็มีคำถามที่ไม่มีคำตอบอยู่มากมาย ในส่วนตัวของกระผมเองนั้นผมคิดว่ารัฐบาลหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรที่จะสามารถตอบคำถามได้สามคำถามสำคัญกับโครงการ Land Bridge นี้ก่อนที่จะเดินหน้าต่อครับคำถาม คำถามที่หนึ่ง เราจะลงทุน เม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาทถึงแม้ว่าจะเป็น พี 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 ก็ตาม มันไม่มีออปชันอื่นแล้วใช่ไหมที่ดีกว่านี้ที่เป็นการลงทุนที่เหมาะสมกว่านี้เพื่อให้ถึงเป้าหมายในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องภาคใต้และยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศอันนี้เป็นคำถามข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ การที่จะจัดการความเสี่ยงจากผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมและสังคมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นทำอย่างไรเวลาเราพูดเราพูดถึงว่าข้อดีของมันคืออะไรไม่มีใครพูดหรอกครับว่าความเสี่ยงหรือข้อเสียงเหล่านั้นมีอะไรบ้างอันนี้ผมคิดว่าเป็น cost กับ benefit analysis สั้นๆที่ควรที่จะรวมอยู่ในรายงานฉบับนี้ คำถามสำคัญข้อที่สามครับ วิสัยทัศน์ในการพัฒนาภาคใต้แล้วก็ประเทศไทย มันเป็น trade off ที่เราต้องเลือกว่าอันที่หนึ่ง ยกตัวอย่าง เราอาจจะพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกในอีกห้าสิบปีข้างหน้าไม่เป็นที่สองรองใคร หรือเราจะเป็นเส้นทางเสริมเรือ feeder ที่มีท่าเรืออย่างที่โครงการนี้นำเสนอผมคิดว่าอันนี้เป็นสามคำถามที่ไล่จากภาพใหญ่มาที่ภาพย่อยจากมหภาคมาที่จุลภาคที่เราต้องตอบร่วมกันในฐานะที่เราเป็นประเทศประเทศไทยแห่งนี้สำหรับคำถามข้อที่หนึ่งครับ รายละเอียด คำถามคือเม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาทเราจะสามารถทำอะไรเพื่อชุมชนพี่น้องภาคใต้และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้บ้าง ภาพที่ท่านประธานเห็นตอนนี้นะครับฝั่งซ้ายหนึ่งล้านล้านบาทต้องย้ำชัดๆว่าอันนี้คือโครงการ พี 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 นะครับอาจจะใช้การลงทุนจากเอกชนภายในประเทศหรือนอกประเทศก็ได้ แต่ความเสี่ยงที่รัฐบาลต้องมีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่าการเวนคืนที่ดินมีอยู่ครับ มอเตอร์เวย์ที่มอเตอร์เวย์กรุงเทพโคราชครับตอนแรกก็โฆษณาบอกว่าจะใช้ พี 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 สุดท้ายแล้วรัฐต้อง subsidize ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาทนั้นถ้ามองในทางฝั่งขวา แล้วเอาจิตใจเอาสมองของพี่น้องคนภาคใต้มาคิดว่าเขาต้องการอะไรอะไรคือวิสัยทัศน์ของเขาอะไรคือปัญหาของเขาแล้วเราก็สามารถที่จะดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนแบบ พี พี ได้ด้วยเช่นเดียวกันผมยกตัวอย่างแค่ สี่ห้า ตัวอย่างครับท่านประธานตัวอย่างที่หนึ่งเป็นไปได้ไหมครับว่าภาคใต้จะเชื่อมต่อกับมาเลเซียกับสิงคโปร์ให้เป็นแหล่งพลังงานสะอาดอันดับหนึ่งของประเทศไทย พลังงานหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภาคใต้ครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เมกะวัตต์ในช่วงเวลา ยี่สิบ ปี อีกหน่อยมาเลเซียสิงคโปร์อยากจะลงทุนใน Cloud Center อยากจะลงทุนในอะไรที่มันสำคัญสำคัญที่ต้องใช้พลังงานสะอาดภาคใต้ของเรามีให้ เราคิดกันเรื่องชลประทานให้กับพี่น้องภาคใต้ได้ไหมครับเกษตร ยี่สิบสี่ ล้านไร่ ยี่สิบสี่ ล้านไร่ในภาคใต้มีชลประทาน สาม ล้านไร่เท่านั้น เราบอกว่าเราอยากจะเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรชลประทานน้ำยังไม่มีเลยเราใช้งบประมาณตรงนี้พัฒนาแหล่งน้ำให้พี่น้องภาคใต้ได้ไหมครับเรื่องการศึกษาเรื่องการสุขภาพทำไมเวลาเราคุยเรื่องเมกะโปรเจกต์เราเรื่องเนี่ยเรื่องก่อสร้างกับถนนหนทางท่าเรือถนนรถไฟทำไมบุคลากรพี่น้องภาคใต้ที่ได้รับการศึกษาและคุณภาพสุขภาพที่ดีจะเป็นไปไม่ได้ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตรยางปาล์มผลไม้ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการศึกษาจากทางสภาพัฒน์ก็ดีเป็นการศึกษาจากงบประมาณแผ่นดินปีนี้ครับผมเอางบประมาณแผ่นดินปีนี้ว่าถ้าต้องทำอย่างนี้ให้ชลประทานทั้งภาคใต้หมดใช้งบประมาณเท่าไหร่รวมออกมาครึ่งหนึ่งครับ สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาทผมเอาเงินที่เหลือไปแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากให้กับพี่น้องภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชที่ปัตตานีที่ยะลาด้วยยังได้ยังมีเงินเหลือเลย แล้วสามารถทำแบบ พี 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 ได้ด้วยเช่นเดียวกันสามารถเอาต่างชาติมองให้เห็นได้ว่าสิ่งที่เขาจะได้ประโยชน์จากการลงทุนให้กับพี่น้องภาคใต้ยกระดับเขาด้วยลดความเหลื่อมล้ำเขาด้วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศก็ทำได้ผมคิดว่าตรงนี้แหละเราต้องแสดงให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่า ออปชัน ในการพัฒนาภาคใต้ มีอะไรบ้างและด้วยกลไกเงื่อนไขอะไรที่ทำให้รัฐบาลเลือกที่จะลงทุนในเรื่องของ Land Bridge ที่ใช้งบประมาณมากขนาดนี้ใช้เวลามากไปกว่านี้อันนี้คือคำถามสำคัญข้อที่หนึ่งที่เราต้องตอบได้ว่านี่คือการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดของภาคใต้และไม่มีทางเลือกอื่นให้เราเลือกแล้ว ถึงจะยอมบอกได้ว่าโอเคนี่คือคำถามที่มหภาคที่สุดแล้วลงค่อยตอบไปคำถามข้อที่สองครับท่านประธาน Cost benefit analysis ทุกสิ่งที่อยากจะได้มันก็ต้องมีสิ่งที่จะต้องเสียไปท่านประธานทราบไหมครับว่าพื้นที่ที่เรากำลังจะพัฒนานี้อยู่เป็นพื้นที่มรดกโลกทั้งหมดหกแห่งนะครับ แล้วความเสียหายของสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่ชุ่มน้ำแรมซาที่เราไป จดทะเบียนกับเขาไว้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรืออะไรประมาณนี้ครับนานมากแล้วเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยศักยภาพทาง ทั้งทางทะเลและก็ทางบกเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารเป็นการเวนคืนที่ดินที่เป็นสวนทุเรียนแล้วก็สวนผลไม้ที่มีมูลค่าสูงหลายหมื่นไร่เป็นเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งเป็นเรื่องของน้ำมันรั่วที่เคยเกิดขึ้นอย่างที่ระยองกับ อี อี ซี ที่เคยเกิดขึ้นหรือการสูญเสียพื้นที่ประมง ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือต้นทุนที่เราต้องจ่ายถ้าใครเป็นนักเรียนเศรษฐศาสตร์อย่างรองหัวหน้าพรรคผมอยู่ตรงนี้นะครับ เศรษฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง externality คือเวลาเราเขียนกราฟมันมีสองด้านแต่ว่าไอ้ผลกระทบที่มันมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนเขาไม่ค่อยมารวมไอ้ตรงนี้นี่มันมูลค่าเท่าไหร่ครับ ที่มันไปแล้วไปเลยแล้วไม่สามารถที่จะย้อนหลับกลับมาได้ เราจะให้เอกชนเป็นคนดูแลเรื่องสัมปทานผมถามว่าเรามีกลไกพิเศษอะไรที่ให้สัมปทานกับเอกชนหรือต่างชาติมีอะไรรับประกันความเป็นอยู่และความเป็นธรรมของชีวิตคนและก็สิ่งแวดล้อมที่ต้องเสียไปกับภาพนี้ ต่อมาเป็นคำถามที่สามครับคำถามที่สำคัญอีกเช่นเดียวกัน เรื่องเกี่ยวกับ opportunity ไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับ cost benefit analysis ไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับ trade off บ้างครับ การที่เราจะเลือกอย่างหนึ่งก็ต้องเสียอีกอย่างหนึ่ง มันยากครับที่จะทำให้สองอย่างอยู่ด้วยกันได้อันที่หนึ่งสำหรับผมผมมองว่าพื้นที่นี้มรดกโลกขนาดนี้สิ่งแวดล้อมขนาดนี้ไข่มุกของอันดามันขนาดนี้นี่คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เราวางแผนยุทธศาสตร์ไปข้างหน้าและพัฒนาให้เห็นได้ว่าอีกห้าปีสิบปีห้าสิบปีจะเป็นการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้ขนาดไหน พื้นที่ตรงนี้นะครับมูลค่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยทั้งหมดเท่าไหร่ครับท่านประธาน สามล้านล้านบาท เฉพาะภาคใต้อย่างเดียวเป็นมูลค่าเท่าไหร่ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งล้านล้านบาทผมตีซะว่าได้สักเจ็ดแสนล้านบาทแล้วถ้าเกิดมีโครงการที่เกิดขึ้นเสียหายไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยห้าสิบปีนั่นคือมูลค่าที่เราต้องเสียไปนะครับ นี่คือ opportunity cost ที่เราต้องเสียไปเมื่อเราจะเลือกทางฝั่งขวาว่าเราต้องการที่จะเป็นฮับเรือขนส่งสินค้าที่เพิ่มเติมที่เป็นเส้นทางรองจากเส้นเส้นทาง เดินเรือหลักไม่ว่าจะเป็นของสิงคโปร์หรือของมาเลเซียก็ตาม นี่คือสามคำถามสำคัญที่สุด ที่ยังไม่มีคำตอบ ในรายงานฉบับนี้ มาถึงเรื่องจุลภาคบ้างครับ จุลภาคที่สำคัญที่สุดซึ่งก็คือตรงกับคำถามที่หน้าชอชิงแล้วก็หน้าที่ห้าสิบสองของห้าสิบเจ็ดฉบับนี้ครับ ผมคิดว่าเราใจเขาใส่ใจเราถ้าผมเป็นเอกชนแล้วเลือกว่า จะเลือกโครงการ Land Bridge แล้วจะทำยังไงที่จะสวดสามารถที่จะแบ่งแชร์ส่วนแบ่งการเดินเรือในภูมิภาคนี้ให้มาที่โครงการเราได้ตอบแบบสามัญสำนึกที่สุดแบบชาวบ้านที่สุดทางของเรามันก็ต้องเร็วกว่าสะดวกกว่าหรือว่าถูกกว่า แต่อันนี้จากรายงานที่มาก็บอกว่าอาจจะลดเวลา คราวนี้ไม่มีรายละเอียดอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะอนุมานได้ว่าจะเร็วกว่า สะดวกกว่าจริงหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดจะต้องมีเรือมารอทั้งสองฝั่ง ย้าย multi modal จากเรือเป็นรางเป็นรถแล้วกลับไปเป็นเรืออีกทีหนึ่งเรือก็ต้องมารอทั้งสองฝั่ง สินค้าเสียหายนี่ใครรับผิดชอบ ถูกกว่า อันนี้ก็ต้องขอรายละเอียด ซึ่งตรงนี้นี่ชัดเจนมากเลยว่าสมมติฐานที่ใช้ในการวิเคราะห์เรื่องตรงนี้ก็มีคำถามจากทางภาคเอกชนตั้งแต่หน้า ห้าสิบสอง ถึงหน้า ห้าสิบเจ็ด รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อที่ยังไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นถ้า ทั้งกรรมาธิการชุดนี้หรือทางรัฐบาลไม่สามารถที่จะตอบคำถาม สาม คำถามสำคัญของผม รวมถึงคำถามต่างๆที่อยู่ในรายงานฉบับนี้ในตัวของมันเองได้ ผมไม่สามารถรับรายงานฉบับนี้ได้ครับ ขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ขอเชิญท่านวิชัยสุดสวัสดิ์ครับ